คะเอาในแบบฝึกหัดก่อนนะลูก เอาในแบบฝึกหัดก่อน ในแบบฝึกหัดเล่มเด็กผู้หญิง มีไหมคะ
มีค่ะ
เปิดหน้า
อุ๊ย
เปิดหน้าที่31 32
อะไรนะ
31 32วงไว้เลยลูกว่าทำทั้งหน้า 31และ32ทำทั้งหน้า31และ32นะคะ
เปิดแล้ว
ทำโอ้แล้ว
ครูแพรวทำให้ดูแค่อย่างละ1ข้อนะลูก อันนี้ในแบบฝึกหัดก่อน แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้า ขออภัยนะคะครูแพรวขีดไม่ตรงเพราะว่าในคอมพิวเตอร์ครูแพรวขีดไม่ถนัดนะลูก หน้า31ถึง32ลูกวงไว้ยังคะลงวงไว้หรือยังคะ วงแล้วนะคะ
ลงแล้วค่ะ
เติมผลลบนะคะ ข้อ1โจทย์ว่ายังไงลูก อะไรลบอะไร
5,543 ลบ
3 ลบ 4
4,210
110 ครับ
ค่ะ
3ลบ0ได้เท่าไหร่ลูก
3 ลบ 0
3 ลบ 0ได้3 ค่ะ
3 ได้3นะคะ4ลบ1ได้
3 ค่ะ
3
ได้3 5ลบ2ได้
3 5ลบ2ได้ 3 ค่ะ
3 5 ลบ4ได้
5ลบ 4ได้1ค่ะ
หนึ่
1 โอเค
งค่ะ
ข้อ1ผ่านไปแล้ว ต่อไป ข้อ1ของข้างล่างลูก ข้อ1ของข้างล่างครูแพรทำให้ดูเฉพาะข้อ1ข้อ1ของข้างล่าง ขอโจทย์หน่อยค่ะ
34,520
34,526 ลบ
2
ลบ
22,304ค่ะ
ทันไหมลูก ทันไหมพวกหนูไม่ต้องเขียนโจทย์แค่เขียนโจทย์นะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันอย่างละ1ข้อนะลูก6ลบ4ได้เท่าไหร่คะ
2ค่ะ
6ลบ4ได้2ค่ะ
ได้2 2ลบ1ได้
2ลบ1 ได้ 1ค่ะ
หนึ่ง ค่ะ
ได้
หนึ่งยอ
1 5ลบ3ได้
5 ลบ 3
สองสองครับ
สองค่ะ
ได้ 2
ได้2 4ลบ2ได้
สองครับ
4ลบ2ได้
ได้สอง
3
ได้2 นะคะ3ลบ2ได้
ค่ะ
หนึ่งค่ะ
3ลบ2ได้
มา
1ค่ะ
1นะคะทำให้ดูอย่างละข้อต่อไปหน้า32เปิดหน้า32ก่อน หน้า 32ข้อ1โจทย์ว่าอะไรคะ
ยังไงอะเนี่ย
โจทย์ว่า4,306
306 ลบ
ลบ 1,252
1,252
ไหมลูกทันไหม
สองค่ะ
ทันนะลบ2ได้เท่าไหร่คะ
6ลบ2ได้ 4ค่ะ
สี่
4 0ลบ5ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไปยืม 3 3เหลือ
ได้ค่ะ ยืมสามค่ะ สองค่ะ
2 นะคะ10ลบ5ได้
ห้าค่ะ
5 2ลบ2ได้
ศูนย์
0ค่ะ
0ค่ะ4ลบ1ได้
สามค่ะ
3นะคะ ข้างล่างข้อ1ของข้างล่าง โจทย์ว่ายังไงคะ
14,252
ลบ
5,183
5,183ค่ะ
ค่ะลบกับ 5,183 1ลบ3ได้เท่าไหร่คะ
ไม่ได้
3 ลบ 1 1ลบ
ไม่ได้
ไม่ได้
3ไม่ได้ก็ไปยืม
ไปยืมเท่าไหร่ไปยืม5 5เหลือ
ห้า
ห้าเหลือ
ห้า
สี่
5เหลือ4 1เป็น11นะคะ
ไปด้วย
11ลบ 3ได้เท่าไหร่คะ3ไปให้
10 3
3แล้ว 4 5 6 7 8 9 10
1ลบ 3ได้8
ค่ะ
11กี่นิ้วลูก
8
8นิ้วนะคะทำไปพร้อมๆกันกับแพรวอย่างละข้อก่อนนะคะ4ลบ8ได้ไหม4ลบ8ได้ไหม
4ลบ8ไม่ได้
ไม่ได้ไปยืม 2 2 เหลือ
ค่ะ ก็ไปยืม
สอง ยืมสอง
14 ลบ8 ก็ได้
2 เหลือ1 4เป็น14
8ก็
อ้าว14ลบ8ได้เท่าไหร่คะนับ8ไป4
หกค่ะ
9 10 11 12 13 14กี่นิ้วลูก
6
5นิ้ว 1 ลบ 1เหลือ
ศูนย์ครับ
0เก่งมาก4 ลบ 5เหลือ
10 ลบ
ไม่ได้ครับ
ได้อย่าเอา5ขึ้นไปลบ 4นะลูก
5 ลบห้าไม่ได้
4 ลบ 5ไม่ได้ไปยืม1 1เหลือ0 4เป็น 14นับ5ไปให้ถึง
ศูนย์ สี่ลบ
เป็น
14 5
ห้าได้เก้า
14
แล้ว
ครับ
6
ได้ไหม
7 8 10 11 12 13 14กี่นิ้วลูก
ได้เก้า
เก้าครับ
9นิ้วเก่งมาก ได้แล้ว9 8นะคะ ฝั่งนี้เป็นแบบฝึกหัดฝั่งนี้เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด
แล้ว
หน้า
ออกห้า
แบบ ทำกี่หน้าลูก
สอง
แบบฝึกหัดมีสองค่ะ
สองหน้าครับ
3
สองหน้า
2
ค่ะ
เวลาทำเสร็จแล้วถ่ายรูปหน้านะคะแล้วรวมรูปทีเดียวสองหน้าส่งได้ครูแพรวจะสร้างอัลบั้มไว้ให้อัลบั้มแบบฝึกหัดหนึ่งอัลบั้ม อัลบั้มหนังสือหรือทำในสมุดอีกหนึ่งอัลบั้มแยกอัลบั้มส่งนะลูก ถ่ายสองหน้ารวมรูปส่งได้นะคะหรือจะส่งทีละหน้าก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ในแบบฝึกหัดเข้าใจแล้วเก็บไว้ก่อนต่อไปมาดูในหนังสือลูก มาดูในหนังสือเล่มเด็กผู้ชาย ในหนังสือตอนนี้เราจะทำในสมุดนั่นเองนะคะ ในแบบฝึกหัดไม่พอนะลูกเพราะเราอาจจะยังไม่ได้เปิดเทอมเดี๋ยวเราจะเรียนไม่ทันเราต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ ในหนังสือหน้า68ลูก หนังสือหน้า68ทำลงสมุด
เปิดแล้วค่ะ
ในหนังสือ
ค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
หน้า
เหมือนเดิมเลย
68
หนึ่งก้อน
แพรวให้ทำข้อ2ใหญ่ลูก
ไม่ใช่ข้อสอง
ข้อ
เดียวใช่ไหม
2ใหญ่ที่มีรูปเลมอนหรือมะนาวหนูเห็นไหมคะ
ครับค่ะ
แล้วค่ะ
วงกลมไว้เลยลูกข้อ2ใหญ่มีกี่ข้อย่อย
ข้อสองใหญ่มีหกข้อย่อย
มี 6
เอ้ยข้อสองใหญ่มี
ข้อย่อย
10ข้อย่อยค่ะ
ตัวอย่าง
10ข้อย่อยค่ะ
6ไม่ใช่เหรอลูก
มาลบกันแล้วก็ตอบกัน
เป็นรูปมะนาวอะลูก
วันนี้
ขอโทษลูกมะนาว
นะ ที่เป็นรูปเลมอนรูปมะนาวอะค่ะ
ลูกมะนาวมีอยู่หก ข้อย่อยค่ะ
มีกี่ข้อย่อยคะ
ไม่ทำแต่ทำให้มัน
มีหกข้อย่อย
มี6ข้อย่อย
มีหกข้อ
ในหนังสือหน้า 68 ข้อ 2 ใหญ่มี 6 ข้อย่อย ให้นักเรียนตั้งโจทย์และแสดงวิธีทำนะคะ
ค่ะ
ข้อ 1โจทย์ว่าอะไรลูกทำให้ดู1ข้อ
ค่ะ งานลุงโทรมา
5,200
5,264 ลบ
3,000
13,150
164 ลบอะไรคะ ลูกมือตั้งถูกสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ลบอะไรคะ
ลบ
13,158
13,158ค่ะ
จากช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำอันนี้ทำลงสมุดนะลูก ในสมุดอย่าลืมเขียนวันที่กับตัวเลขนะคะ ก่อนทำในสมุด
ค่ะ
ครับ
เขียนวันที่กับตัวเลขด้วยนะลูก เขียนวันที่รอเลยตั้งโจทย์ 10,000
เอาหนังสือเปล่า
ช่วยตอบหน่อยค่ะ 10,000 เท่าไหร่คะ
15,200
15,264 ลบ
1,500
103 ลบ
13,158
158
วันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหม
13,158ค่ะ
ให้ตรงกันเห็นไหมลูก
วันที่สอง วันนี้วัน
ตั้งหลักให้ตรงกันเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะคะ
ใหม่อยู่ไหนอะ
ช่วยครูแพรวลบหน่อยค่ะ
บัวสีบัว
4 ลบ 8 ได้เท่าไหร่คะ
แต่ 4 ลบ 8ไม่ได้ไปยืมมา
แปดไม่ได้
ไปยืมใครคะ
ยืมได้เป็น 4
หก
เองก็ไม่ได้
เหลือ
อยู่
5
สี่
4 4
สี่ลบแปด
4 ลบ 8ไม่ได้ไปยืม6 6เหลือเท่าไหร่คะ
6เหลือ 6เหลือ5ค่ะ
6เหลือ5ค่ะ 4เป็นเท่าไหร่คะ
สี่ครับ
4เป็น14ค่ะ
เก่งมากค่ะ14 ลบ 8ได้เท่าไหร่คะคนเก่ง14 ลบ 8
สี่ครับ
4 ลบ 8ได้
หก
ถึง14 8 แล้ว
สี่ครับ
9 10 11 12 13 14กี่นิ้วลูก
6 ค่ะ6
6 นิ้วนะคะ
หกค่ะ
6ค่ะ6
หก
ลบ5เหลือ
5ลบ5เหลือ0ครับ
ศูนย์เก่งมากครับ2ลบ1เท่าไหร่ครับ
2 ลบ 1เหลือ 1ค่ะ
1ครับ
เหลือ1นะคะ5ลบ3เหลือ
ลบ3
5 ลบ 3เหลือ 2ค่ะ
2นะคะ1ลบ1เหลือเท่าไหร่ลูก
1 ลบ 1เหลือ 0ค่ะ
เหลือ0งั้นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะหลักหมื่นเหลือ0ไม่ต้องใส่ก็ได้นะลูกจะได้ตอบเป็นหลักพันไปเลย ตอบขีดเส้นใต้กี่เส้น
สองเส้นค่ะ
สองเส้นตอบสองเส้นเป็นเลขอะไรคะตอบเป็นเลขอะไรคะ
ตอบเลขไทยค่ะ
เลขไทยนะคะใส่ลูกน้ำด้วยนะลูกนะใส่ลูกน้ำด้วย ใส่ลูกน้ำด้วย ทันไหมคะใครเสร็จข้อหนึ่งแบบครูแพรวแล้วบ้าง
เขาเขียนตามมันมีแต่ตัวเอง
เอามาก็เดี๋ยวค่อยเขียนไง
ทำกี่ข้อ ในสมุดทำกี่ข้อ
ข้อ
6ข้อในสมุดทำ6ข้อ ในสมุดทำ6ข้อนะคะถ่ายรูปรวมรูปมาก็ได้นะลูกแล้วส่งในอัลบั้มที่ครูแพรวเขียนว่าหนังสือนะคะครูแพรวจะแยกให้เป็น2อัลบั้มเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หนูรวมหน้าได้ในแบบฝึกหัดมี2หน้าในหนังสือมี6ข้อทำลงสมุดใครเสร็จแล้วรวมรูปส่งได้แยกเป็น2อัลบั้มทราบไหมคะ
10ข้อนะคะครูแพรว
หนูเขียนชื่อลงทุกหน้าที่หนูทำเลยนะลูกจะได้ไม่มีใครเอาของหนูไปเปลี่ยนชื่อนะคะหนูเขียนชื่อเป็นดินสอลงในหน้าที่หนูทำเลยเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
โอเคมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะคุณแพรวจะไปแล้ว
ครูแพรวมันมี10ข้อนะคะ
นะคะคุณแม่
แม่หนูมาถามตัวเอง มี10ข้อนะคะครูแพรวหรือให้ทำแค่6ข้อคะ
ในหนังสือทำหน้า68ข้อ2ใหญ่มี6ข้อค่ะคุณแม่โจทย์อยู่ในรูปมะนาวเลมอนนะคะคุณแม่ มี6ข้อค่ะ
อ๋อแต่ 7 8 9 10ไม่เอาใช่ไหมคะ
เอาค่ะคุณแม่เอาแค่6ข้อค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ แบบฝึกหัด2หน้าหน้า31และ32นะคะคุณแม่
ไม่ใช่ เอาแค่นี้
มีใครถามครูแพรวอีกไหมลูก ทำได้ไหมคะ
ข้อ 10ไม่เอา
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะใครทำงานเสร็จแล้วส่งในอัลบั้มได้เลยนะลูก
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนินจานอนแล้วนินจาลุกไปทำการบ้านก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้10 โมงเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วส่งได้เลยลูกโอเคค่ะ
อ่านต่อ